สดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผมมีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยว่าไอ้ตู้พิเศษวันตรุษจีนเนี่ย สายฟรีสามารถการันตี โอ เจ็ด เค ได้หรือเปล่า ผมตอบตรงนี้เลยครับว่าไม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผม ไปสอนกันว่าวิธีเอาตั๋วมาได้ยังไงนะครับเพื่อให้เรามีโอกาสได้ โอ เจ็ด เค ได้สูงที่สุดเนาะแล้วเดี๋ยวผมมาบอกด้วยว่าในตู้เนี้ยต้องเอาอะไรกันเอา rate อะไรกันปรารถนาอะไรกันนะครับจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Rich Man Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Seven Knights Re:BIRTH เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Rich Man Shop เท่านั้น
อ่ะ ตู้นี้นะครับการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยตั๋วนะครับผมเพราะฉะนั้น เราอย่างน้อยๆเนี่ยเอ่อถ้าเราไม่ได้ฟุกดวงดีนะครับได้ โอ เจ็ด เค มาก่อนเราก็ต้องไปถึงการันตีเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาหนึ่งร้อยตั๋วมาให้ได้เนาะอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับมันสายฟรีไม่สามารถมีหนึ่งร้อยตั๋วได้ครับแต่สามารถมี โอ เจ็ด เค ได้นะครับเพราะว่ามันมีอัตราออกอยู่ครับอัตราออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับบวกกันสองตัวเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไปลุ้นดวงเอากันนี่ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะอ่ะต่อมา list ปรารถนาครับอ่าอยากได้ตัวอะไรกันนะครับผมแนะนำเลยว่าเกลิดัส เกลิดัสเนี่ย ยืนพื้นมาเลยแล้วก็มิเลียใครยังไม่มีมิเลียนะเอามาเลยครับสองตัวนี้ครับถ้าใครยังไม่มีนะ ซี ศูนย์ ทั้งคู่นี้เก่งมากๆนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่มีมิเลีย ซี ศูนย์ แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีสามตัวนี้เอาตัวใดตัวหนึ่ง มาก่อนนะครับผมเพราะว่าผมจะเอาพระแม่โรซี่เพราะว่าผมยังไม่มีนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่า โอ เจ็ด เค บัง เรียกว่าบังคับมีทุกตัวเลยสำหรับตอนนี้เนาะตอนนี้บังคับมีทุกตัวเลยนะครับผมอ่ะต่อมามาตรงที่มีทุกมีครบทุกตัวแล้วจะเอาตัวไหนดีนะครับ เกริดัสไป ซี หก ให้เร็วที่สุดได้จะดีมากนะครับไพลไป ซี หก ให้เร็วที่สุดได้จะดีมากเพราะว่ามันล้างแถวทั้งแถวเลยนะครับผม หลังจากนั้นล่ะ แล้วแต่ละครับคือถ้า ผมคิดว่าไอ้สองตัวเนี้ย ไปได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมิเลีย ซี หนึ่ง อยู่เอามิเลียมาให้ ซี สอง ก็ได้ครับแล้วก็จูริใครที่ใกล้ ซี หก แล้วเอาจูริมาก็ได้นะครับส่วนพระแม่ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่พระแม่นี่มีติด ไอ ดี ซี ศูนย์ ก็พอตอนนี้นะครับผมเกริดัสทำ ซี หก ให้เร็วที่สุด ไพลทำ ซี หก ให้เร็วที่สุดสองตัวนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับผมยิ่งไพลตอนนี้ ซี หก ได้ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าลิโป้เป็นทีมกายภาพเนาะอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เป็นทีมเวททีมกายเนาะเออแต่เกริดัสผมเชียร์เลยมาอันดับแรกเลยนะครับเกริดัสนะทำ ซี หก ยังไงก็คุ้มเพราะเอาไปไหนก็ได้เอาไปไต่หงไต่หอเอาไป พี วี พี ได้อยู่ทีมถึกนะทีมถึกเกริดัส ซี หก โกงมากนะครับโกงเผลอเผลอเผลอแช่ลิโป้จนลิโป้ทำอะไรไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับฝากไว้ให้คิดเนาะอ่ะนี่ผมจะเลือกพม่าแกะพม่ากับเกริดัสไว้ก่อนนะครับผม อ่ะต่อมาตั๋วหายังไงนะครับผมตั๋วเนี่ยมันจะเป็นตั๋วของตรุษจีนเฉพาะวันตรุษจีนนะครับ มันจะใช้ได้จนถึงวันที่สิบเก้าเนาะวันที่สิบเก้านะครับก็ นั่นแหละสิบเก้ามันก็จะโดนโละออกไปนะครับผมซึ่งการได้มาซึ่งตั๋วนะครับมาจากกิจกรรม season ตรงนี้เช็คอินนะครับเช็คอินสำหรับพรุ่งนี้ได้ได้สิบตั๋วอยู่แล้วนะครับผมสิบตั๋วนี่ยืนยันว่าได้แน่นอนทุกคนก็จะได้สุ่มอิ่มหนำสำราญแล้วก็จะมีคนที่ดวงดีนะครับสิบตั๋วได้เลยก็จะเต็มกลุ่มไปหมด <laughs> ขอให้ดวงดีทุกคนแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนได้โพสเออขอให้ทุกคนได้โพสเลยตรงนี้อ่ะต่อมา อีกอีกอีกเก้าสิบตั๋วหาจากไหนนะครับกิจกรรมตรุษจีนตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่ดูตรงนี้นะแล้วก็รวมจากบัญชีเนาะบัญชีนึงเนี่ยจะสามารถรวมได้สามสิบตั๋วรวมเป็นสี่สิบตั๋วตอนนี้แล้วนะอ่ะไอ้พวกนี้หาจากไหนไอ้พวกนี้หาจากประจนภัยนะครับผมประจนภัยไอ้ชาม ชามซุปสต็อกเนี่ยอันนี้มาจากฟาร์มฟาร์มเลยฟาร์มได้มาเนี่ยผมมีสองร้อยกว่าตั๋วนะครับส่วนอันนี้ได้มาจาก ได้มาจากกิจกรรม กิจกรรมเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะส่วนอันนี้มาจาก raid นะครับมาจาก raid ผมยังน้อยอยู่เพราะว่าผมฟาร์ม raid มาน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์ม raid แล้วหลังจากนี้นะครับต้องไปฟาร์ม raid แล้วเพราะว่าผมต้องการอันนี้มาสี่สิบนะโอ้มันใช้ทีละทีละอันเลยนะเพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องฟาร์มให้ถึงสามสิบอะถึงจะแลกอันนี้มาให้ครบนะแล้วมันต้องแลกไอ้พวกนี้นะเออนะครับไปไปฟาร์ม raid กันด้วยนะไปฟาร์ม raid กันด้วยนะครับตอนนี้เราได้สี่สิบตั๋วแล้วถูกปะเอออันนี้ก็คือเนี่ยแหละมันบอกอยู่ว่าต้องไปฟาร์ม raid นะถึงจะได้อันนี้มานะแล้วก็ซุปสต็อกนี้ก็ต้องไปฟาร์มอ่าฟาร์มประจนภัยนะครับผม อ่ะกิจกรรมตรุษจีนตรงนี้อ่ะเนี่ยมันจะมีสร้างอุปกรณ์นะครับนี่อย่างที่บอกเกี๊ยวนะครับจะได้เกี๊ยวมาสร้างอุปกรณ์ผสมอัศวินนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็คงได้แหละเพราะว่าผมดองเอาไว้นะตรงนี้ก็ฟักคงฟักไข่เคลียร์ raid นะครับจะได้ เกี๊ยวตรงนี้มาเกี๊ยวหาได้แค่ตรงนี้เนาะเกี๊ยวหาได้แค่ตรงนี้ตอนนี้นะ นะครับผม อันนี้ได้สี่สิบแล้วเนาะทดไว้นะครับต่อมาครับอีกหกสิบใช่ไหม นี่ครับเติมครับสิบตั๋วครับเหลือห้าสิบอันนี้อีกสิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้าไอ้ตรงเนี้ยซื้อทั้งหมดทั้งมวลแล้วจะกลายเป็นอันนี้ยี่สิบห้าบวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ <laughs> เป็นเท่าไหร่ สิบห้าบวกยี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบนะครับผมสี่สิบบวกสิบ เป็นห้าสิบนะครับพอเป็นห้าสิบปุ๊บขาดอีกสิบตั๋วครับเพราะว่าจากกิจกรรมเรา login ได้สิบกิจกรรมได้อีกสามสิบรวมเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกห้าสิบตรงนี้เป็นเก้าสิบอีกสิบตั๋วหาจากไหนครับ ให้เวลาคิด สองวิ แจกครับ น่าจะแจกในจดหมายเลยหรือไม่ก็ใส่โค้ดนะครับผมเพราะฉะนั้นรอทีมงานนะครับผมว่าอย่างน้อยทีมงานคงไม่ใจร้ายให้เราปล่อยค้างเติ่งไว้ที่เก้าสิบตั๋วหรอกใช่ไหมเออหรือไม่ก็ซื้อตรงนี้มี reset หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม โอเคเนาะเอออันนี้คือการได้มาซึ่ง แพ็คฉลองวันตรุษจีนเนาะ อ่ะต่อมาก็คือ ซีซั่นเนี้ยหรือ patch เนี้ยมีอะไรคุ้มบ้างนะผมบอกเลยไอกิจกรรมถาวรเนี่ย เช็คชื่อ ยี่สิบแปด วันนะครับ คุ้มมากนะครับ ซื้อไปเลยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เพราะว่าวันสุดท้ายที่ login นะครับ หลังจากที่เช็คชื่อไปแล้ว ยี่สิบแปด วันเนาะ จะได้การันตีทองบนหนึ่งตัว แต่ว่าไอ้ทองบนเนี่ย ถ้าใครทำ ซี หก มาเยอะแล้วเนี่ย อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าไปไปไปห้องทดลองเมลคีได้ อันนี้ผมน่าจะซื้อไว้นะครับว่ามันมีพวกตั๋วสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ย แค่แถวบนแถวเดียวเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็คุ้มแล้วครับ ผมบอกเลย เออแค่แถวบนแถวเดียวเนี่ย อันนี้ได้หิน up skill อีก หิน up skill นี่ราคาเท่านี้เลยครับ <laughs> ราคาเท่านี้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆครับ เพราะฉะนั้นผมซื้อให้ดูเลย ตรงนี้เช็คชื่อวันแรกจะได้ตั๋วนะครับ ตั๋ว ห้า ตั๋วแล้วเช็คชื่อไปเรื่อยๆ วันสุดท้ายก็ได้เท่านี้นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่ากิจกรรมอันนี้น่าจะคุ้มที่สุดตั้งแต่ที่เกมเปิดมาแล้วเนาะ คุ้มที่สุดแล้วครับ คุ้มที่สุด คุ้มมากๆเลย อ่ะเราได้สุ่มไหม
ยินดีต้อนรับจ้า
เรายังไม่ได้สุ่ม <laughs> เรายังไม่ได้สุ่ม โอเค ไหนจดหมายมีอะไร
ข่าวดี
โอเค อ๋อ ได้โทปาร์ตมา โอเค
อย่าลืมเช็ค
อ่ะ แล้วมีอะไรอีก อ่ะ ผมบอกให้ว่า อ่ะลิปโป้เนาะลิปโป้ผมทำคลิปรีวิวแล้วเนาะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลงคลิปให้เลยนะ เดี๋ยวลงคลิปให้เลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่มาใหม่กิจกรรมหนึ่งก็คือ เอ่อ ไม่ใช่กิจกรรมดิ patch นี้ patch นี้มันจะเพิ่มด่าน ยี่สิบสี่ มาเนาะ สามารถเอาลิปโป้ไปฟาร์มได้แล้วนะ สามารถเอาลิปโป้ไปฟาร์มได้แล้ว เดี๋ยวรอดูคลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีนั่นแหละอย่างที่บอกอีเวนต์ฟาร์ม raid นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปเอาเด็กมาฟาร์มไฮด้าเก้านะครับ ไฮด้าเก้าเนี่ยสามารถฟาร์ม ruby เด็กได้นะทุกคน แล้วเรามีตั๋วเยอะขนาดเนี้ย แต่เราต้องไปเคลียร์ เราต้องไปเคลียร์อุปกรณ์ก่อน ซึ่งอุปกรณ์เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังวิจัยอยู่ว่า จริงๆแล้วมันมันมันเริ่มขายได้แล้วนะ อุปกรณ์สามารถเซตได้แล้วนะครับ ว่าสามารถขายชิ้นไหนได้ ขายตรงเนี้ย ขายแบบคัดแยกเนี่ย ขายแบบที่ที่แบบ preset ไว้อะ preset ไว้อะเนี่ยมันจะมี มันจะมีคนคนเซตเอาไว้ เราสามารถเรียกได้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยังมันยังไม่ขึ้นมา มันยังไม่ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องหาอีกทีนึงว่าต้องทำยังไงนะครับ เนี่ย preset ไว้เลย preset ว่าขายอันนี้ขายอันนี้ขายอันนี้เนาะ เออ แล้วก็มาถึงก็กดใช้ กดใช้นี้เลยแล้วกดขายทั้งหมด เนี่ยปุ๊บมันก็จะขายไปนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูก่อนด่วนอ่ะเดี๋ยวผมเซตให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่ผมไม่ใช้จริง ๆ เลยเนี่ย คือผู้พิทักษ์นะครับ ผู้พิทักษ์เนี่ยไม่ได้ใช้เลย อ่าเอาออกไปทั้งหมดเลยก็ได้ เหลือแต่พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ไว้ แค่นี้นะครับผม กดบันทึกปุ๊บนะแล้วเราก็ขายทั้งหมดนี่เลย มันก็จะขาย แต่ผมขายไปหมดแล้วนะครับผมผมก็ขายไปหมดแล้ว เออ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยว ไปหาคนที่แบบเขาเซตดีๆไว้แล้วก็ไปก๊อปปี้เข้ามาก็ได้นะ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อด้วย คลิปหน้าลงพรุ่งนี้เป็น Lipo ซี หก เนาะผมทำไว้แล้วนะครับผมอันนี้ลงพรุ่งนี้นะ Lipo ซี หก นะครับผมสอนเรื่องกิจกรรมก่อน เพราะว่าคนจะได้ไปเตรียมตัวกันเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ